สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่งครับ แล้วก็ สวัสดีไปยังชาวเพจ Facebook ครับมงคลซาวด์ดั้มซิ่ง วันนี้ก็มาเจอ ยูทูบเบอร์ชื่อดังอยู่แล้วครับ <laughs> โอ้
ลมแรง
นี่ครับ รถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
ขายยากมันแรง
สวัสดีครับพี่วุฒิ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
มานานยังครับเนี่ย
มาแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นก่อน
บอก ฝนตกไหมที่นี่เมื่อกี้
ไม่ตก
บอก โอ้ที่บ้านผมฝนตกเลยเมื่อกี้
ลมมันแรง
ลมแรงลมแรงมากเลย
ไปถ่ายตรงนี้
<laughs>
เพิ่งมาว่ะ
ครับเพิ่งมาครับ ตอนนี้ก็ บางทีมงานก็ เลิกงานแล้วนะครับ ก็มีบางทีมที่กำลังยังทำอยู่เนาะ ฝั่งโน้นก็มีครับฝั่งโน้นก็เยอะมากเลย นู่นครับ ไกลๆนู่นแหละ แต่ฝั่งโน้นน่าจะจอดหมดแล้วครับฝั่งโน้นเหลือฝั่งนี้ครับยังทำงานอยู่ คลิปนี้ก็พามาชมทีมงานหกล้อก่อนแล้วกันนะ โอ้ ลมแรงมากเลยพี่น้อง โอ้ ขับรถโชว์หน่อย <laughs> โอ้ FC ตัวน้อยครับ FC ตัวน้อย โอ้ไปแล้วครับดินด่วน <laughs> โอ้ผมมาดินด่วนกลับพอดีเลย มาเจอดินด่วนพอดีครับกลับบ้านพอดีเลย โอ้มาแอบอยู่นี่เอง โอ้ลมแรงมากเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีมงาน6ล้อครับฝั่งโน้นก็จะเป็น10ล้อครับอยู่ฝั่งโน้น เหยียบลูกพี่เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบ อีกอีกโอ้ยยังไม่ถึงเลยไหม <laughs> โอ้ โอ้ ไม่รอดครับดำเลย <laughs> เดี๋ยว โอ้ลมแรงมากเลยวันนี้ โอ้ฝั่งนู้นก็จะเป็น10 ล้อครับ ดินไม่ลงครับดินไม่ลง โอ้ มารอชม พลัง ของเจ้าเดก้าครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ไปไม่ถึงที่ครับพี่น้อง เอาตรงนี้เลยครับ โอ้ มีลูกท่อด้วยไหม แล้ว โอ้ ลมแรงมากเลยพี่น้อง เอา เมกาครับซีรีส์500เอา <laughs> มีเล่นครับมีเล่น เอา <laughs> เอาละ โอ้ ทำไมมันติดอะไรไวจังเลย <laughs> ให้ขับรถโชว์หน่อยสิ <laughs>
ช่องไหนเนี่ยครับ
มงคลซาวดัมซิ่งครับผม เอายังไม่ถึงที่เลยไหม
มันเบิดว่า
กามเวน
คือมันเปลี่ยนมา
ไอ้นี่ยกหัวยกหัวดึงสายนี่ใหม่
ให้ตายสิ
โอ้ดับแล้วแยกน้ำมันเนาะ
น้ำมันหมดบ่
ไม่หมดแต่มันต้องแยกน้ำมัน
เอาบ่ เอาเป็นแบบนี้ประจำเลยบ่
ใช่ครับ
โอ้ให้ตายสิ
ดูตัวแรง
<laughs> โอ้ฟูโซ่ตัวแรงครับคันนี้
ไหนก็พอเลย
โอ้หยับจะนับ
โดนถอดข้างหลัง บ่จังแยกน้ำมันว่ะ
<laughs>
มันเบื่อ ยับเลย ครับ
หยับจะนับ
ไปดีกว่า นับดีกว่ายก
โอ้คือหนักแท้ มีเครื่องเสียงด้วยบ่เนี่ย อ๋อ โอ้ โอ้รถตำรวจก็มาครับพี่น้อง <laughs> นี่ทีมงานอะไรครับพี่
คสุวรรณโทโบครับ
ท่าสุวรรณ
คสุวรรณ
ขสุวรรณ
นี่แหละครับติ๊กเกอร์
อ๋อ อ๋อ อยู่ที่ไหนครับทีมงาน
อยู่ลำไปมาดครับ
ลำไม้มาศนี่นะอ๋อวิ่งทั้งหมดกี่คันครับนี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูเจ้าฟูโซ่ครับ เอ้าไปฝั่งไหนน่ะนะ โอ้ ยาย
โอ้ทำ เดี๋ยวยกถึงก่อน
โอ้นี่ครับชื่อทีมงาน คะสุวรรณ เทอร์โบ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไหนโชว์พลังฟูโซ่หน่อยดิ ไอ้ โอ้รถ เหยียบเหยียบเหยียบ โอ้ แรงจัดแรงจัดคันนี้ถอยถึงที่เลยไหม <laughs> เครื่องเท่าไหร่ครับคันนี้นี่
24ครับ
24โอ้240ครับพี่น้อง โอ้ฝนรินแล้วครับตอนนี้พี่น้อง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ แจ๋วแจ๋ว โอ้แรงจัดครับคันนี้ <laughs> พลัง240ครับ
เอาน้ำมันมายัง
ยี่มีออดด้วย ได้กี่เที่ยวแล้วลูกพี่วันนี้
ได้10 กว่าเที่ยวครับ
เย้
ไปซื้อมันให้
อ๋อ
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ได้ไปเรียนวะเนี่ย
ปิดเทอมครับ
เฮ้ยใส่เสื้อผิดหรือเปล่าเนี่ย
ถูกแล้ว
เอาถูกแล้วเหรอ
ได้อยากถ่ายวะ
<laughs> ทำไมไม่ไปเรียนผิดเทอมอะไร
แล้ว
โอ
เรียน้ละมาด
<laughs> ฮีโน่สมอ โอ้ สายควันไหมคันนี้ โอ้แต่เฟืองได้ครับ อันนี้เฟืองดีอยู่นะ เจ้าเมกาคันนั้นนี่มายังไม่ได้เลยครับ
แรงมา
นี่บอกตัวแรง โอ้ตอนนี้ก็น่าจะเลิกงานแล้วครับ ยาวเลยยาวเลย ยาวยาวยาวเอาไปทางไหนนี่ ไม่ถึงครับ <laughs> อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมเนาะ ไงก็ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่งด้วยนะฮะแล้วก็เพจ Facebook มงคลซาวด์ดั้มซิ่งครับ เอาไปไม่ได้บอกคันนี้ น้ำมันหมดโอ้ สุดยอดแล้วเนี่ย ขับรถน้ำมันหมดสุดยอดเลย <laughs> ทำไมเกมมันไม่เตือนบ่
ไม่ขึ้นหรอก
ไม่ขึ้นบ่
เกมไม่เตือน
อ๋อ โอ้แจ๋วเลยครับอ่ะ
เดี๋ยวไป
ก็ เลิกงานแล้วบ่เนี่ย เลิกงานแล้วบ่ เลิกงานแล้วบ่ ยัง
สองสามเที่ยวเอง
อ๋อ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง มงคลซาวด์ดั้มซิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เราชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ